กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้นะคะ เรามาสรุปกันก่อนนะคะ ส่วนคลิปของวันนี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนะคะ ของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ แนวทางฮานอยชุดหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ซึ่งแอดมินก็ให้เด่นไปที่เจ็ดนะคะ วิ่งหก วิ่งศูนย์ วิ่งเก้านะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษบนนะคะ เก้าสี่ นะคะ ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋ามาตะวิ่งเก้านะคะ ส่วนล่าง สามสอง นะคะ ก็หลุดไปนะคะ นอยปกติ เก้าแปดห้า นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง เจ็ดห้า นะคะ มานะคะ พี่น้องจ๋า เจ็ดห้า มานะคะ นอย วี ไอ พี ห้าสี่ นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง สามสอง นะคะ ก็หลุดไปนะคะ สรุปเข้ามาล่างนะคะ นอยปกติ เจ็ดห้า ตัวตรงนะคะ ก็ยังดีนะคะที่ไม่หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า ในวันที่ ยี่สิบหก นะคะ วันที่ ยี่สิบหก เดือนหก ปี หกสิบสี่ นะคะ แนวทาง ฮานอย ชุด หนึ่ง เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า เม็ดเดียวจริงๆนะคะ ถ้าเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดเลยนะคะ วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ เด่นไปที่หกนะคะ วิ่ง วิ่งหนึ่ง สอง เก้านะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ เรามารูดกันเลยนะคะ ก็จะมีว่าจะเจ็ดแล้วพี่น้องดูสิ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกโอ้ย หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะมีหกสามนะคะเอาเป็นปากกาสีชมพูดีกว่าอีก ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็นหก หกสาม หกห้าหกเก้า หกแปด แล้วก็หกหนึ่งนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะเดี๋ยวแอดมินจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เผื่อใครจะเห็นไม่ชัดนะคะพี่น้องจ๋า